สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะครับ5 โมงเย็น 23 นาทีรายการสดนะครับ วันนี้อย่างที่ทราบกันนะครับว่ากปปส.ที่นำโดยคุณสุเทพเทือกสุบรรณเริ่มต้นปฏิบัติการที่คุณสุเทพเรียกว่าบำเพ็ญเพียร เพื่อที่จะให้เกิดรัฐบาลจากประชาชนและสภาของประชาชน การปฏิบัติการที่เริ่มต้นตอน 9 โมงเศษๆตอนเช้าที่ผ่านมาซึ่งคุณสุเทพขึ้นบนเวทีกปปส.ที่สวนลุมพินี แล้วก็ประกาศ แบ่งมวลชนออกเป็น7สาย เพื่อจะกระจายไปตามจุดต่างๆ ตั้งแต่จุดของคุณสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งประกาศว่าจะเดินทางไปที่ทำเนียบรัฐบาล คุณณัฐพลทีพสุวรรณแกนนำกปปส.จะนำขบวนมวลชนมาที่ช่อง 3 ขบวนของกองทัพธรรมกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณที่นำโดยพลตรีแซมดินเลิศบุตรไปที่สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 คุณอิสระสมชัยคุณพุทธิพงษ์ปุณกันคุณสกลทีพัทยกุล นำขบวนมวลชนไปที่สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 7 คุณชุมพลจุลไสยและคุณจิตพัฒน์พิรมคุณจิตพัฒน์ นำขบวนไปที่ช่อง 9 นะครับโมเดิร์นไนน์ คุณถาวรเสนเนียมนำมวลชนไปที่ช่อง 11 กรมประชาสัมพันธ์ ที่ถนนวิภาวดีรังสิต คุณวิทยาแก้วพระใด นำมวลชนไปที่ช่อง 11 กรมประชาสัมพันธ์ที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ นี่เป็นจุดต่างๆซึ่งจากนั้นมวลชนก็เดินทางไปตามจุดต่างๆโดยคุณสุเทพประกาศก่อนที่จะเดินขบวนเนี่ยนะครับว่า ถ้ามีใครมาขัดขวางก็จะไม่ต่อสู้จะนั่งสวดมนต์ยกมือไหว้เพื่อจะเดินหน้าตามเป้าหมาย วันนี้ที่เริ่มต้นไม่ใช่วันเผด็จศึกแต่เป็นแค่ขั้นแรก ขอให้ประชาชนเดินทางมาร่วมกัน คนกรุงเทพถ้าเห็นตำรวจที่ไหนขอให้ล้อมไว้อย่าให้เข้ามาปราบปรามประชาชนและห้ามทำร้ายเจ้าหน้าที่ รวมถึงทหารซึ่งเขาวางเฉยอยู่แล้วก็พี่น้องอย่าเข้าไปคุกคาม สามารถให้รถทหารผ่านได้ทุกแห่งแต่ห้ามให้รถตำรวจผ่านเด็ดขาด คุณสุเทพยืนยันว่าการต่อสู้ครั้งนี้เป็นการบำเพ็ญเพียรเพื่อเรียกร้องให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง ที่เห็นควรร่วมกันแก้ปัญหาบ้านเมืองโปรดนัดหมายพูดคุยกัน เพราะเราต้องการให้การเปลี่ยนรัฐบาลเป็นไปด้วยความราบรื่น แต่ถ้าภายใน3 วัน ไม่สามารถทำได้โดยราบรื่น มวลมหาประชาชนจะดำเนินการตามวิถีทางของเราเอง นี่เป็นการประกาศของคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับ โดยที่ในเวลาต่อมาขบวนของคุณสุเทพ ก็ไปถึงบริเวณเวทีของคปท.นะครับเครือข่ายนักศึกษาปฏิรูปประเทศไทยซึ่งมีเวทีอยู่ใกล้กับทำเนียบรัฐบาลอยู่แล้ว คุณสุเทพก็ขึ้นเวที ปราศัยว่าคืนนี้จะปักหลักที่ทำเนียบรัฐบาล โดยช่วงบ่ายจะไปที่รัฐสภาเพราะจะมีการเลือกประธานวุฒิสภาคนใหม่ และก็ประกาศนะครับว่าขณะนี้ บ้านเมืองเหลือผู้หลักผู้ใหญ่เพียง2สถาบันซึ่งถือเป็น2ใน3อำนาจอธิปไตย ก็คือประธานศาลฎีกา ซึ่งเป็นอำนาจตุลาการ และประธานวุฒิสภาคนใหม่ซึ่งจะเป็นอำนาจนิติบัญญัติ คุณสุเทพประกาศว่าทั้งสองประธานจะได้มีการหารือหรือควรจะได้มีการหารือกันในคืนนี้หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น เพื่อแก้ไขสถานการณ์บ้านเมืองด้วยการมาร่วมมือกับมวลมหาประชาชน โดยเรียกร้องให้ประธานศาลฎีกาและประธานวุฒิสภาคนใหม่ ร่วมมือกับมวลมหาประชาชนในการตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่สภานิติบัญญัติแห่งชาติ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้ประเทศไปสู่การปกครอง ประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณสุเทพยังบอกนะครับว่ามวลมหาประชาชนอย่าใจร้อน เพราะวันนี้เป็นเพียงวันเริ่มบำเพ็ญเพียรวันแรก ขอให้ทุกคนที่ยังอยู่ที่บ้านออกมาร่วมกันขจัดซากเดนของระบอบทักษิณ เพื่อให้มีรัฐบาลของประชาชน จากนั้นคุณสุเทพเดินเท้าเข้าไปทำเนียบรัฐบาลโดยไม่ได้สื่อมวลชนติดตามเข้าไป และในเวลาต่อมา เมื่อเสร็จจากทำเนียบรัฐบาล คุณสุเทพก็เดินเท้าต่อไปที่รัฐสภา ซึ่งมีการประชุมวุฒิสภา วันนี้ 9 พฤษภาคมนะครับจะเป็นวันประชุมวุฒิสภาวันสุดท้าย เพราะพระราชกฤษฎีกา เปิดสมัยประชุมนั้น กำหนดให้เปิดจนถึงวันที่ 9 พฤษภาเพราะฉะนั้นจะมีการปิดสมัยประชุมเนี่ยนะครับ 10 พฤษภาคมก็คือเที่ยงคืนวันนี้ จะปิดสมัยประชุม ขณะนี้คุณสุเทพยังปักหลักอยู่ที่รัฐสภานะครับ ข้อเรียกร้องล่าสุดก็คือต้องการให้ประธานวุฒิสภาคนใหม่ กับประธานศาลฎีกาหารือกัน แล้วก็มาร่วมกับมวลมหาประชาชนตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ แล้วก็รวมถึงสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ส่วนอีก6สายที่เคลื่อนขบวนนะครับหนึ่งในนั้นก็คือมาที่สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง3ที่อาคารมาลีนนท์ และขณะนี้มวลชน ที่นำโดยคุณณัฐพลทีพสุวรรณ กับคุณทยาทีพสุวรรณ ก็ยังคงอยู่บริเวณอาคารมาลีนนท์ไทยทีวีสีช่อง3ณขณะนี้ เมื่อตอนที่ขบวนมวลชนที่นำโดยคุณณัฐพลกับคุณทยามาถึง ได้เข้าพบหารือกับผู้บริหารของสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง3ฝ่ายข่าวนำโดยคุณอัจฉาสุวรรณปากแพรก มีข้อเรียกร้องด้วยกัน4ข้อนี่เป็นภาพสดณขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ข้อที่1ให้สามารถนำมวลชนมาปกป้องสื่อเพราะคุณสุเทพประกาศว่าเป็นการนำมวลชนมาปกป้องการทำหน้าที่ของสื่อมวลชน ข้อที่2ให้นำเสนอข่าวอย่างเป็นกลาง ข้อที่3ให้มีการลิงก์สัญญาณในข่าวสำคัญที่กปปส.ต้องการ และข้อที่ 4 ปักหลักค้างคืนที่สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 การเจรจาใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมง ข้อสรุปที่ได้นั้นคุณณัฐพลทีปสุวรรณ ยืนยันว่าพอใจกับผลการเจรจา ฝ่ายบริหารฝ่ายข่าวของช่อง 3 ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี โดยที่ผ่านมาพอใจกับการทำงานของสื่อทุกช่องที่ไม่นำเสนอข่าวของรัฐบาล จากการแถลงของสอรส และเข้าใจว่าสื่อแต่ละช่องต้องนำเสนอระหว่างสองฝ่ายเพื่อให้เกิดความเป็นกลาง คุณณัฐพลประกาศว่าการนำมวลชนมาปักหลักในครั้งนี้เพื่อต้องการปกป้องสื่อ และก็ยืนยันว่าจะปักหลักค้างคืนด้วยความสงบ โดยยังไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าจะปักหลักค้างคืนไปนานแค่ไหน มีสิ่งเดียวที่จะทำให้ทุกอย่างยุติได้ก็ต่อเมื่อได้นายกรัฐมนตรีที่เป็นคนดี คุณณัฐพลบอกด้วยนะครับว่าข้อเรียกร้องทั้ง4ข้อที่มาเจรจากับผู้บริหารสื่อฟรีทีวีทุกช่อง เป็นไปในทิศทางเดียวกันก็คือขอให้สื่อทุกช่องนั้นให้ความร่วมมือกับประชาชนหรือว่ากปปส.ตั้งแต่เช้านะครับคุณถาวรเสนเนียมแกนนำกปปส.ก็ระบุนะครับว่าวันนี้กปปส.นั้นจะไปที่ฟรีทีวีทั้งหมดนะครับยกเว้นสถานีโทรทัศน์ไทย PBS แล้วก็รวมถึง Nation Channel ขณะที่เป็นที่ชัดเจนณขณะนี้นะครับว่ามวลชน อยู่ที่ช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 บนนายทีวี ช่อง 11 ทั้ง 2 จุด นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับโดยข้อเรียกร้องก็คือ จะปักหลักปกป้องการทำหน้าที่ของสื่อ ขณะที่ให้นำเสนอข่าวอย่างเป็นกลาง รวมถึงข้อเรียกร้องให้ถ่ายทอดสัญญาณจากกปปส.ประเด็นนี้วันนี้เนี่ยนะครับสรส.ได้มีแถลงการออกมาเป็นฉบับที่ 4 และฉบับที่ 5 ฉบับที่ 4 ประณามการกระทำผิดของกปปส.และเรียกร้องประชาชนอย่าให้ความร่วมมือกับกปปส.ขณะที่ฉบับที่ 5 ที่ออกมาล่าสุด แถลงการศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยเรื่องการห้ามถ่ายทอดสัญญาณหรือการให้ความช่วยเหลือแก่แกนนำกปปส.โดยในแถลงการระบุโดยสรุปเนี่ยนะครับว่าแกนนำกปปส.ได้เข้าเจรจาและขู่บังคับผู้บริหารหรือผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 ช่อง 9 และ NBT ไม่ให้ถ่ายทอดสัญญาที่เกี่ยวกับแถลงการหรือเสนอข่าวอย่างหนึ่งอย่างใดของรัฐบาลและสรส.แต่ให้ถ่ายทอดสัญญาณการแถลงการและการชุมนุมของกปปส.สอรส.จึงออกคำสั่งห้ามผู้บริหารผู้อำนวยการและเจ้าหน้าที่ของสถานีวิทยุโทรทัศน์ทุกสถานี ถ่ายทอดสัญญาณหรือให้ความช่วยเหลืออย่างหนึ่งอย่างใดกับแกนนำกปปส.เว้นแต่การเสนอข่าวตามปกติ สรส.แถลงเพื่อสั่งการให้ผู้บริหารสถานีวิทยุโทรทัศน์ทุกแห่ง งดเว้นหรือยุติการให้การสนับสนุนตามที่กปปส.เรียกร้องโดยเด็ดขาด มิเช่นนั้นจะต้องรับผิดทางอาญาและทางแพ่ง นี่เป็นบทสรุปสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ฝ้าของนปช.คนเสื้อแดงซึ่งวันนี้ ช่วงกลางวันหลังจากได้รับทราบปฏิบัติการวันนี้ของกปปส.นปช.เปิดแถลงข่าวด่วน โดยประธานนปช.ซึ่งก็ระบุนะครับว่าขอให้มวลชนของคนเสื้อแดงกลุ่มอิสระ มีวินัยในการเคลื่อนไหวโดยระบุว่า เป็นการเคลื่อนไหวเพื่อสร้างสถานการณ์ที่จะนำไปสู่การรัฐประหาร คืนนี้เชื่อว่าจะมีการสร้างสถานการณ์ เพื่อจะให้เกิดการรัฐประหารนปช.ประกาศให้อยู่ในที่ตั้งติดตามความเคลื่อนไหว และจะออกมาต่อต้านการรัฐประหาร ขณะเดียวกันก็เรียกร้องให้องค์กรสื่อออกมาปกป้องการทำหน้าที่ของสื่อที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน นอกจากนั้นก็ยังยืนยันว่าจะมีการชุมนุมในวันพรุ่งนี้ 10 พฤษภาคมที่ถนนดักสะของกลุ่มนปช.นี่เป็นความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากจุดที่เป็นจุดเกิดการประทะกันเล็กน้อย เป็นจุดที่คุณสุเทพประกาศให้ พลมวลชนกปปส.แจ้งวัฒนะนำโดยพระพุทธอิสระ ไปที่สรส.วิภาวดีรังสิต พระพุทธอิสระนำมวลชนประกาศว่าจะขอเข้าไปแจ้งความให้ดำเนินคดีหรือจับตัวคนกระทำผิด กรณียิงโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และอื่นๆ เกิดกรณี ยิงแก๊สน้ำตาทำให้มีผู้บาดเจ็บ 5 คน จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยนะครับหลวงปู่พุทธอิสระก็โดนแก๊สน้ำตาด้วย ล่าสุดมวลชนแจ้งวัฒนะได้เคลื่อนออกจากสรส.กลับไปที่แจ้งวัฒนะ โดยระบุว่ามีข่าวว่ากลุ่มกวป.จะเข้ามาขอคืนพื้นที่บริเวณแจ้งวัฒนะ จึงมีการเคลื่อนมวลชนกลับไปที่แจ้งวัฒนะแล้วเนี่ย